สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนคลับร้านณัฐวรรณทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับณัฐวรรณอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะณัฐวรรณจะพาแฟนคลับนะคะ มารีวิวนะคะ วันนี้นะคะ ต้นไม้นะคะที่ร้านณัฐวรรณนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะไม้ที่เป็นไม้ไฮไลท์นิดนึงนะคะ ที่เป็นไม้ดอกสีสันน่ารักน่ารักนะคะ ออกโทนม่วงนะคะ สาวกสีม่วงนะคะ วันนี้นะคะรีบทักเลยนะคะ อย่ารอช้านะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ม่วงเจริญค่ะลูกค้านี่นะคะ เป็นไม้ดอกนะคะ ลูกค้าที่เป็นไม้ที่ไม่ค่อยโตนะคะ เป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าดอกดกมากนะคะ ลูกค้าแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงแดดจัดได้เลยนะคะ ลูกค้าครึ่งวันก็ได้นะคะ เต็มวันยิ่งสวยเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ให้ดอกทั้งปีด้วยนะคะ ลูกค้าข้อสำคัญก็คือเป็นต้นไม้ซึ่งคุณลูกค้าสามารถที่จะเอาไปเลี้ยงนะคะทำเป็นบอนไซสวยๆได้เลยนะคะ ลูกค้าด้วยพุ่มเขาจะแน่นค่อนข้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้แล้วก็เป็นไม้ดอกสีม่วงที่มีกลิ่นหอมมากๆด้วยนะคะกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นที่หอมแบบหอมสบายๆนะคะ ลูกค้าหอมแบบละมุนละไมนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะนี่นะคะม่วงเจริญนะคะ หรือที่เรียกรู้จักกันในชื่อของลินซานนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าตอนนี้ไม้อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้านี่นะคะกอใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถที่จะแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ที่ร้านณัฐวรรณนะคะ ตลาดสนามหลวงสองนะคะ ลูกค้าโซนหนึ่งซอยสามนะคะ หรือจะทักทายผ่านเพจ Facebook นะคะ ก็คือ พี ซี เอ็น Garden นะคะ หรือเอ่อเฟซชื่อว่าฉุยวันเน็ตเพชรหรือจะเข้าไปดูใน YouTube นะคะ ในชื่อของณัฐวรรณพันไม้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าเลี้ยงง่ายมากนะคะ ตัวนี้นะคะ สนใจแล้วทักนะคะ สวัสดีค่ะ